สวัสดีครับ ตกปลากับพ่อใหญ่ต้า วันนี้เราก็อยู่กับคัน UL จีนนะ โกลเด้นมัดคาร์ฟนะครับ ค่ายโตโกชิมะ ส่วนรอกก็เป็นชาเขียวของเรา YW ตัวละ 290 กว่าบาทนี่แหละ นี่ผลงานตอนเย็น จะปลดเบ็ดให้น้องนะครับ กินกบยางมุดน้ำสูบสระเข้าไป โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูภาพช้า จังหวะการกัดปลา โอ้ กัดเหยื่อ เอ๊ะ เข้าคอกันไปเลย ไม่ต้องดิ้น น่าเป็นกับข้าวเราแล้ววันนี้ กบยางมุดน้ำสูบสระคัน UL พีซิงของเรานะครับ รอกซุนกัวยี่หลาง YW 2000 สาย PE 0.8 อุ้ย กัดไม่โดนนะ ดอกแรก อย่าดิ้นทีละ สิปลดเบ็ดให้ กัดไม่โดนนะครับ ดอกแรก ก็ปล่อยเหยื่อจมนะครับ ปลาก็ตามมาดูดเอาอีกรอบหนึ่งครับ นี่
ดีค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่ถามหากบยางมุดน้ำ original รุ่นแรกเลยนะคะ ของทางร้านที่จะเป็นสายยางรัดตูด สายยางรัดตูดตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบหางฟูนะคะ กบยางมุดน้ำสูบสระ ขนาดประมาณ 2.5 เซนนะคะ จะเป็น action มุดใต้น้ำนะคะ action มุดใต้น้ำตัวนี้จะเป็นรุ่น original ของทางร้านเลยนะคะ ที่จะขายดีมากๆ ลูกค้าบอกว่าหาไม่เจอ เดี๋ยวก็เลยมาทำวิดีโอเพื่อที่จะปักหมุดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ร้าน TikTok นะคะ ก็จะเป็นร้านลินดากบยางมุดน้ำสูบสระค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ไปดูใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้พอดีแพ็คจะไปส่งลูกค้าพอดีก็เลยเอามาทำวิดีโอ
สวัสดีครับ ตกปลากับพ่อใหญ่ต้า วันนี้มีพัสดุมาจากใครเอ่ยสรศักดิ์บำรุงจิตนะครับ หรือน้าหนำของเรา เราก็มาดูว่าวันนี้มีระเบิด เอ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็น ฟังจากเสียงก็จะเป็น นั่นแหละครับ สิ่งที่เราคิดไว้ กบยางมุดน้ำสูบสระอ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 ะ โอ้ ปึ๊บ ไม่มาแล้ว แบบไม่มีหมอยหมอยหมอยนะ เป็นใบหลิว เนื้อยางนุ่มนิ่มหนาๆ original version ชอบมากเลย นี่ โอเค ขอบคุณน้าหนำครับ ขอบคุณครับ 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 Yeah. Yeah. สวัสดีครับ ตกปลากับพ่อใหญ่ต้า วันนี้เราอยู่กับของพัสดุมาจากไหนเอ่ย Shopee ก็เช่นเคยครับ ช่วงนี้ ลงรักเอาไว้ แล้วก็ จริงๆใน TikTok Shop มันก็มีนะ ถ้าเลือกดูเอาดีๆ เป็นสาย PE สาย 8 ยี่ห้อนี้ครับ ใช้ดี คุ้มๆเลย ผมสั่งมาน่ะ มันจะเป็นเบอร์ประมาณเบอร์ 1.2 นะ ถ้าเบอร์ 1.5 มันจะเป็นสาย 0.20 ผมเป็นคนชอบใช้สายเล็กนะครับ พลิ้วๆ ตีทำระยะไกล เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนี่คุ้มไม่คุ้มดู 350 เมตร เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในว่ามันเป็นจั่งใด ส่วนตัวเคยสั่งมาใช้แล้วนะ แล้วของมันขาดตลาด ก็เลยไม่ได้สั่งมาใช้อีก คือใช้ตกปลาช่อนแหละ ปกติผมใช้สายเบอร์ 1 PE 1 มันเล็กนะครับ 0.16 แต่ตัวนี้ 0.18 มันก็ต่างกันแทบไม่มากหรอกน้อง แต่ว่าพอไปใช้งานจริงแล้วมันรู้สึกได้นะครับ ก็เลยได้สั่ง 0.18 มาใช้ โอเค เดี๋ยวไว้จะรีวิวให้ชม วันนี้มีเท่านี้ สนใจก็ไปกดได้ในตะกร้านะครับ เหนียวๆ นุ่มๆ ร่มรื่น คุ้มๆ นะ 350 เมตร เนี่ยเห็นไหม สายเบอร์เท่าไหร่มันก็จะมีบอกนะครับ หน้าตัดเท่าไหร่นะ รับน้ำหนักได้กี่กิโล มันจะอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นถัก 8 นะครับ ผม multicolor ที่ผมชอบใช้ multicolor เพราะว่าผมจะต่อใช้ที่ มันจะมีสายเอ็นเก่าอยู่ในรอก สายเก่าอยู่ในรอก ผมก็จะตัดทีละ 50 เมตร แล้วก็เอาสายใหม่ตัวเนี้ยต่อเข้าไป ก็ใช้ 50 เมตรนี้สายมันเก่าแล้ว ผมก็จะตัด แล้วก็เอาสายใหม่ต่อเข้าไปแทน 50 เมตร ม้วน 100 เมตรน่ะ ผมใช้ได้สองครั้ง ประมาณนี้ครับ เพราะว่า 30 เมตรเนี่ยมันไม่ค่อยพอใช้ ต้องตัดทีละ 50 เมตร ก็แยกเป็นสีแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าเราใส่ไปกี่เมตร ห้าสีก็คือ 50 ง่ายๆ ขอบคุณครับ ว้าย แสโลด ผมมาซิดทั้งพุ้นดอก ทั้งในดอก เพราะว่าเรามาตีฝั่งนั้นมีกบนะครับ ตรงนั้นมีกบนะ กบตัวใหญ่ตัวสวยด้วย ถามว่าปลาช่อนมันมีควายมาอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะตื่นจะกลัวไหม มันไม่ตื่นหรอกครับ ปลาช่อนเป็นสัตว์ล่าเหยื่อ ไม่กลัวอยู่แล้ว ใครจะไปจะมาไม่สนใจอยู่แล้วแหละ บทมันจะสวบมันก็คือสวบ นั่นนะ นั่น แต่มันสวบไม่โดน มันสวบไม่โดน มันสวบโดนใบบัว ไม่ต้องซีเรียสครับ มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆ อยู่แล้ว ผมมาตีทุกครั้งก็เป็นแบบนี้แหละ ป่าบัว เอา มาเลย เห็นไหม มันจะมีตัวขยับ เห็นไหม พอมีเสียงปุ๊บมันจะมีตัวขยับ ที่นี่มันมีปลานะครับ แต่ว่ามันจะกินให้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง มันกินมันก็จะเลือกว่ามันน่าสนใจไหม ฉะนั้นใครที่มาตีปลาที่นี่แล้วปลากินให้ ถือว่าคุณไม่ธรรมดา แล้วก็กอนะครับ เหยื่อมันใกล้เนาะ เข้าใจอยู่ ผมพยายามถ่ายให้เห็นภาพรวมนะ บางครั้งมันตามมากัดใกล้ๆ มีตัวขยับ มีตัวขยับ บอกแล้ว ผมบอกคุณแล้ว คุณอย่ามาอะไรกับผม กบยางมุดน้ำสูบสระนะครับ นี่นะครับ เต็มปาก ลดคันวัดได้เลย ไม่ต้องส่งสายนะครับ ลดคันวัดได้เลย ไม่ต้องส่งสาย เพราะว่าปลามันดูดนะครับ มันไม่ได้สวบนะ มันดูด มันดูดใต้น้ำนะครับ ถ้าผิวน้ำไม่ตอบโจทย์ คิดถึงเราครับผม คิดถึงกบยางมุดน้ำสูบสระ ได้ปลาช่อนไปปิ้งแล้วเย็นนี้ ขอบคุณสายคล้องคอมือถือ 149 บาทนะครับ สนใจติดต่อผมได้เลย 149 บาทรวมส่งเนาะ 149 บาทรวมส่ง เนี่ยครับ ขนาดไม่ส่งสายเนี่ยยังเข้าคอขนาดนี้ ท่านคิดดูว่าส่งสายจะปลดยากขนาดไหน แล้วก็มาเจิมนะครับ วันนี้ เจิมน้องเขียว เพราะว่าน้องแดงบาดเจ็บอยู่ โอเค วันนี้วันศุกร์ไม่เป็นไรครับ กางเกงไม่ต้องซัก โอ้ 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 กบยางมุดน้ำสูบสระป่าบัว เราก็เอาตัวรอดได้นะครับ มีช่องเราก็ตีเข้ามานะครับ ลอยน้ำบ้าง มุดน้ำบ้าง นี่ ไซส์ป่นครับ ไซส์ป่น ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ